สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ดวนเอาสินค้าเข้ามาใหม่ๆนะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่ให้ดวนหาสินค้าไม่ว่าจะเป็นผ่อนหรือว่าจ่ายสดนะคะอ่ะรายการที่ลูกค้าทั้งที่ลูกค้าจองนะคะ pre-order ต่างๆ something นะคะ จองมาแล้วพร้อมส่งนะคะ ใครที่จองไว้อ่ะ ตัวแรกนะคะที่ลูกค้าจองเข้ามาก็คือจะเป็น Jo Malone นะคะ Jo Malone Cypress นะคะ ตอนนี้ เคาน์เตอร์ไทยเลยนะคะอ่าไปที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะคะดวนขาย ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่ะ ตามด้วยในส่วนของ Jo Malone Myrrh Tonka นะคะ ตัวนี้เคาน์เตอร์ไทยเหมือนกันนะคะ นี่ เจ็ดพันสามร้อย บาทนะคะ อ่ะส่วนตัวต่อมาก็คือตัว Peony นะคะ อันนี้เบิกเคาน์เตอร์มาเหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้เอามาแบ่งขายเนื่องจากแบ่งขายหมดนะคะ ตอนนี้ของเคาน์เตอร์ก็หาแทบไม่ได้แล้วนะคะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Lancome La Vie Est Belle นะคะ ตัวนี้ไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เลยนะคะ ซื้อมาแบ่งขาย หนึ่ง ขวด แล้วก็ลูกค้าผ่อนนะคะ จองผ่อนไว้ หนึ่ง ขวดนะคะ ลูกค้าจองผ่อนไว้ใครสนใจอยากจะผ่อนนะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนเบาๆ สามสิบ วันนะคะ โอนผ่อนมาเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Montblanc Signature Signature นะคะ ตัวนี้ เก้าสิบมิลลิลิตร อันนี้ของลูกค้าให้ซื้อผ่อนเข้ามาให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ Montblanc Signature นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะ Montblanc Signature อ้าว ไม่ได้ใส่ พี่ตาม Montblanc Signature ราคาเท่าไหร่อ่ะ Montblanc Signature ที่เราเปิดผ่อน ดูในชีตผ่อนให้หน่อย ที่ลูกค้าสั่งผ่อนเข้ามา โทษทีด่วนลืมราคานะคะ กับล่างๆ เพิ่งผ่อน
สองสี่เก้าเก้าบวกหกห้า
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท บวก หกสิบห้า บาทนะคะ ใครสนใจผ่อน ตัวต่อมาก็คือ Chloé นะคะ Chloé ตัว Rose เอ่อ Tangier Tangerine อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ขออภัย เอาง่ายๆก็คือ Chloé ตัวล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่คุณเสือปานรีวิวว่ากลิ่นดีมาก ดวนแบ่งขาย หนึ่ง ขวดนะคะ แล้วก็ว่าง หนึ่ง ขวดนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือถ้าใครสนใจผ่อนชำระก็ได้นะคะ ว่าง หนึ่ง ขวดนะคะ ตัวนี้นะคะ Bvlgari นะคะ Bvlgari ลูกค้าให้หาผ่อนให้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เคาน์เตอร์ไทยราคาอยู่ที่ สี่พัน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขายเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่ะ เราจะมาต่อที่ตัวนี้เลยนะคะ Britney นะคะ Britney Prestige นะคะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเขาเลยนะคะ ขวดก็จะเป็นแบบสีรุ้ง rainbow แบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ แบ่งขายหนึ่งขวดอีกสามขวดก็คือพร้อมส่งนะคะ อันนี้ของเข้ามาแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Narciso อันนี้ลูกค้าก็ให้ผ่อนนะคะ ให้หาผ่อนมาให้เหมือนกัน กล่องกล่องซีลนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ผ่อนได้ สามสิบ วันนะคะ ให้หาผ่อน อ่ะ อันนี้ก็ผ่อนอีกแล้ว วันนี้ของผ่อนลูกค้าเข้าเยอะมากนะคะ ใครที่จองผ่อนไว้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ของนะคะ โดนสั่งของให้นะคะ ถ้าของโดนไม่มีโดนก็สั่งของให้นะคะ Lancome Genifique นะคะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวรุ่นใหม่เลยนะคะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เคาน์เตอร์นะคะ อ่ะ ดวนขายนะคะ Lancome Genifique สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้อีกหนึ่งตัว Versace นะคะ Versace ตัวนี้ก็ของลูกค้าผ่อนอีกเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครจองผ่อนไว้นะคะ ของเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวดวนจะแยกเข้าสต็อกให้ ส่วนใครอยากได้ของใหม่ก็ทักมาสอบถามได้ ดวนหาให้ได้นะคะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นเซต Omnia นะคะ เซต Omnia นะคะ Omnia ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ เซตละ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ขวดละ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ หัวสเปรย์ขวดน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ประกอบไปด้วยสีอะไรบ้างก็คือสีม่วง สีขาว สีชมพูนะคะ เซตนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครอยากซื้อแยกขวดนะคะ ดวนขายให้ แยกขายแค่หนึ่งเซตนะคะ ขวดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจตัวไหนสอบถามได้เลยนะคะทุกคน ของพร้อมส่งค่ะ